Merry Christmas พบกับพวกเรา GWM Great One Auto แจ้งวัฒนะ กับงาน Motor Expo ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สิบ ธันวาคมนี้ รถทดลองขับ Jolion Sport และ Jolion Ultra มีให้ทดลองขับจ้า คันใหญ่ของเรา ห้า ว เอช หก นั่นเอง ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาดูตัวรถเข้ามาที่แจ้งวัฒนะได้เลยนะคะ เข้ามาทดลองขับได้ค่ะ เข้ามากันเยอะๆนะคะ
ถัดมาจะเป็นแทงสามร้อยนะครับผมรถมีพร้อมส่งมอบและมีให้ test drive ด้วยนะครับ รุ่นถัดมาจะเป็นตัว โอล่า จี ที นะผมรถมีให้ทดลองขับและมีพร้อมส่งมอบด้วยนะครับ สุดท้ายจะเป็นตัว โอล่า ศูนย์เจ็ด นะครับผมสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่สาขาเกตวันออโต้แจ้งวัฒนะนะครับ ลูกค้าไม่อยากเข้างานก็มาเจอกันได้ที่สาขาแจ้งวัฒนะครับ
ท่านใดที่อยากเข้างานแต่กลัวรถติด แจ้งวัฒนะยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาชมตัวรถหลากหลายรุ่นเข้ามาทดลองขับกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่โชว์รูมหรือในงาน ก็แคมเปญเดียวกันนะคะ และแคมเปญมีแคมเปญอะไรบ้างคะ
จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม แคมเปญนะครับผมแคมเปญแรกจะเป็นแคมเปญ trade-in นะครับแล้วก็ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยปกตินะครับผมทั้งหมด สาม แคมเปญนี้จะเป็นแคมเปญเดียวกับ Motor Expo เลยนะครับผมและเราสามารถมาเจอมาเจอกันได้ที่สาขาแจ้งวัฒนะนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วมาพบกันนะคะ